คนประสาท เกลียดหมา เกลียดแมว เวรกรรมแบบไม่ปราณี ลุงมีไม่ใช่แค่เกลียดหมาแมว แต่เขาสนุกกับการทำให้มันเจ็บ ถังน้ำเย็นจัดผสมผงซักฟอกถูกสาดใส่หมาจร แมวท้องแก่ที่หลบฝนใต้รถ ถูกเขาไล่เตะจนกระเด็น เสียงร้องแหลมๆ คือเสียงที่ทำให้เขายิ้ม พวกมึงไม่ควรเกิดมา ไม่มีใครกล้าหือ เพราะเขาอารมณ์ร้ายเหมือนคนประสาท ใครเตือนก็โดนด่า ใครช่วยสัตว์ก็โดนขู่ คืนหนึ่ง หลังจากเขาสาดน้ำใส่แม่แมวกับลูกอีกครั้ง ฟ้าผ่าดังสนั่นทั้งที่ไม่มีฝน ไฟในบ้านดับ อากาศเย็นเฉียบ และน้ำเริ่มหยดจากเพดาน หยด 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 ไม่ใช่น้ำใส แต่น้ำขุ่นเหม็นเน่าเหมือนน้ำท่อที่เขาเคยสาดใส่สัตว์ ลุงมีเริ่มหายใจติดขัด ผิวหนังแสบเหมือนถูกน้ำร้อนลวก เขาวิ่งออกจากบ้าน แต่ซอยทั้งซอยเงียบผิดปกติ ไม่มีคน ไม่มีเสียง มีแต่ดวงตาเรืองแสงนับสิบคู่ หมา แมว ตัวเปียกโชก ขนร่วง หนังถลอก บางตัวขาเป๋ บางตัวตาบอด พวกมันล้อมเขาไว้ ช้าๆ ไม่มีเสียงเห่า ไม่มีเสียงขู่ มีแค่เสียงน้ำหยด เหมือนตอนที่เขาสาดใส่มัน ลุงมีกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก น้ำสกปรกเริ่มไหลออกจากปาก จมูก ตา เหมือนร่างกายกำลังถูกสาดจากข้างใน เขาล้มลง ดิ้นเหมือนสัตว์ที่เคยถูกเขาทำร้าย หายใจไม่ออก หนาว กลัว เดียวดาย ในวินาทีสุดท้าย เขาเห็นแม่แมวตัวหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ มองเขาด้วยสายตาไม่โกรธ แต่ตัดสิน เช้าวันถัดมา ชาวบ้านพบศพมนัสนอนตายกลางซอย ตัวบวม เปียกชุ่มเหมือนจมน้ำ ทั้งที่ไม่มีฝน ปากอ้าค้าง ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว ตั้งแต่วันนั้น ซอยนั้นไม่มีใครเห็นเขาอีก แต่ทุกคืนฝนตก คนจะได้ยินเสียงน้ำสาด และเสียงร้องแผ่วๆ คล้ายคนขอชีวิต ข้อคิดแบบไม่สวยงาม สัตว์ไม่มีปากโต้เถียง แต่กรรมไม่ต้องใช้คำพูด ทำกับใครไว้ วันหนึ่งมันจะกลับมา แรงกว่า เดิม และไม่มีทางหนี